นะสำหรับข้อ 2 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการกำจัดของเสียในร่างกาย ข้อ 1 บอกว่าสีของอุจจาระเป็นผลจากการสลายตัวของเม็ดเลือด เป็นผลจากการสลายตัวของเม็ดเลือดใช่ไหมน้องๆพี่บอกให้ใช่นะครับนะเพราะอะไรรู้ไหมเม็ดเลือดที่สลายตัวเลือดในร่างกายเม็ดเลือดในร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเม็ดเลือดแดงนะครับเม็ดเลือดแดงมีปริมาณเยอะกว่าเม็ดเลือดขาวเยอะเลยนะครับสมมติว่าพี่วาดเม็ดเลือดแดงแบบนี้ เซลล์มันจะบุ๋มๆลงไปแบบนี้นะครับคราวนี้ข้างในเม็ดเลือดแดงมีโปรตีน ที่ชื่อว่าฮีโมโกลบินเนี่ยตัวนี้ นะฮีโมโกลบินเป็นโปรตีนนะครับสามารถจับออกซิเจนได้ดีอยู่ภายในเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับโอเคคราวนี้ในฮีโมโกลบินเนี่ยมันจะมีหมู่ฮีม นะกับโปรตีนที่ชื่อว่าโกลบิน หมู่ฮีมก็คือบริเวณที่เป็นธาตุเหล็ก Fe คือธาตุเหล็กนะครับ เขียนใหม่ Fe นะครับคือธาตุเหล็กนะครับนะเกาะอยู่เป็นหมู่ที่มีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบนะเราเรียกว่าหมู่ฮีมนะครับส่วนโกลบินเนี่ยเป็นโปรตีนวงเล็บนิดหนึ่ง โกลบินตัวนี้เป็นโปรตีน โอเคนะ คราวนี้ พอเม็ดเลือดแดงเซลล์เนี้ยมันทำงานเต็มที่แล้วมีอายุประมาณ80วันนะพอมันสร้างจากไขกระดูกเสร็จใช่ไหมมันก็ทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจนในเลือดอะไรเงี้ยพอมันหมดอายุไขครบ80วันปุ๊บ มันก็จะถูกส่งไปทำลายครับ นะส่งไปทำลายที่ตับครับพอตับทำลายเม็ดเลือดแดงฮีโมโกลบินที่อยู่ในนี้ครับน้องๆนะก็จะถูกแยกส่วนนะครับหมู่ฮีมกับหมู่โกลบินก็แยกออกมาหมู่โกลบินเป็นโปรตีนใช่ไหมเดี๋ยวถูกนำไปใช้รีไซเคิลใหม่นะไปใช้สร้างฮีโมโกลบินใหม่ส่วนหมู่ฮีมเนี่ยนะตัวนี้ที่มีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบเนี่ยเดี๋ยวจะถูกกำจัดออกนอกร่างกายนะครับออกทางปัสสาวะและอุจจาระครับน้องๆนะโอเคเอาตัวนี้เขียนเพิ่มนิดนึงหมู่ฮีมตัวนี้นะเดี๋ยวจะถูกกำจัดออกนะในรูปของบิลลิ รูบิน บิลิรูบินวงเล็บน้ำดีนะครับ นะ เราจะกำจัดมันออกไปพร้อมกับน้ำดี นะน้องๆ พอเม็ดเลือดแดงถูกทำลายแล้วก็จะกำจัดเป็นบิลิรูบินออกไปพร้อมกับน้ำดีเพราะฉะนั้นน้ำดีจะส่งเข้าลำไส้ของเราครับนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะถูกกำจัดออกนอกร่างกายผ่านทาง อุจจาระแล้วก็ปัสสาวะด้วยนะเพราะฉะนั้นสีของอุจจาระเนี่ยที่เราเห็นเป็นสีเหลืองๆเนี่ยเกิดจากการที่เราทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเองครับน้องๆสังเกตไหมเวลาเรากินอะไรก็ตามขี้ของเราจะสีอะไร สีออกเหลืองๆนะครับไม่ว่าสมมติว่าเรากินข้าวสีขาวเงี้ยขี้ก็สีเหลืองกินผักสีเขียวขี้ออกมาก็สีเหลืองทำไมถึงสีเหลืองนี่ไงมันเกิดจากสารที่ปนมากับน้ำดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1ถือว่าถูกครับข้อ2ปัสสาวะเป็นผลมาจากการกรองของเลือดถูกต้องครับน้องๆนะก็คือเราเอาเลือดไปกรองแล้วกำจัดของเสียที่อยู่ในเลือดออกไปในรูปของน้ำปัสสาวะนะ ข้อ3ยาและสารพิษในเลือดถูกส่งไปทำลายที่ตับถูกต้องตับทำหน้าที่ น้องๆจดตับนิดนึงตับเนี่ยนะ ทำหน้าที่อะไรบ้างทำลาย ยา และสารพิษ นะ ทำลายเดี๋ยวนะทำลายยาทำลายสารพิษ นะครับ แล้วก็ทำลายเม็ดเลือดด้วยครับ ทำลายเม็ดเลือดที่หมดอายุด้วยนะนี่ก็คือหน้าที่ของตับจริงๆแล้วตับทำหน้าที่อื่นๆอีกเช่นเขียนเพิ่มสะสมสะสม ให้น้องๆเติมดีกว่า ตับทำหน้าที่สะสมอะไร นะ ตับเนี่ยทำหน้าที่ทำลายยาทำลายสารพิษทำลายเม็ดเลือด และตับทำหน้าที่สะสมอะไรได้สะสมก็คือเก็บสารต่างๆไอ้รูปนี้ไว้ในตับนะครับน้องๆว่าตับสะสมอะไร พลังงานโอเคได้ไกลโคเจนถูกต้องนี่น้องมุกตอบมาไกลโคเจนถูกต้องไกลโคเจนนะ มีเพื่อนตอบว่าพลังงานก็ถือว่าได้เหมือนกันแหละนะเราสะสมพลังงานในตับเนี่ยในรูปของไกลโคเจนครับนะถ้าน้ำตาลเวลา ถ้าเรากินข้าวเสร็จปุ๊บใช่ไหม นะสารอาหารจะถูกดูดซึมเข้าเลือด พอสารอาหารเข้าเลือดระดับน้ำตาลในเลือดจะสูง พอน้ำตาลในเลือดสูงถึงระดับหนึ่งปุ๊บเราจะเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะครับไปเป็นไกลโคเจนเก็บไว้ในตับเห็นไหมเพราะฉะนั้นตับทำหน้าที่สะสมไกลโคเจนนะก็คือเป็นเหมือนแหล่งพลังงานสำรองนั่นเองนะครับโอเค นะสะสมไกลโคเจนสะสมวิตามินสะสมวิตามินนะเขียนย่อๆนะวิตามินนะครับธาตุเหล็ก สะสมวิตามินสะสมธาตุเหล็กสะสมไกลโคเจนนี่หน้าที่ของตับนะครับ นะแล้วก็ ทำหน้าที่ผลิตน้ำดีด้วยนะครับเขียนเพิ่มอีกอันนึงแล้วกัน ผลิต น้ำดี โอเคโอ้โห ฉะนั้นแปลว่าตับทำงานเยอะไหมน้องๆว่า ทำงานเยอะเห็นป่ะเนี่ยทำงานเพียบเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น เซลล์ในตับจึงต้องการพลังงานเยอะ นะ ทำหน้าที่หลายอย่างเลยใช่ป่ะเซลล์ในตับจึงต้องการพลังงานเยอะถ้าโจทย์ถามว่า ในเซลล์ตับควรจะมีออร์แกเนลใด ปริมาณมากให้ทายน้องๆนะในเซลล์ตับสมมติเนี่ยเซลล์ตับสมมตินี่คือเซลล์ตับ นี่สมมตินะนี่คือเซลล์ตับนะครับออร์แกเนลในเซลล์ตับเนี่ยมันต้องมีออร์แกเนลตัวเนี้ยเนี่ยเยอะเลยเพราะว่ามันทำงานหนักไง ต้องใช้พลังงานเยอะนี่ต้องมีออร์แกเนลนี้เยอะ เก่งมากมีน้องตอบมาแล้วไมโทคอนเดรียครับเพราะฉะนั้นถ้า ในโจทย์ในข้อสอบนะครับนะ บอกใบ้มาประมาณว่ามีเซลล์ชนิดหนึ่งนะครับทำหน้าที่แบบ เยอะมากเลยทำงานหนักอะไรเงี้ยก็ต้องมีไมโตคอนเดรียมากเพราะว่าไมโตคอนเดรียทำหน้าที่ผลิตพลังงานหรือผลิต ATP ให้เซลล์ใช้นั่นเองนะครับเก่งมาก เพราะฉะนั้นข้อ3ถูกเหมือนกันนะครับข้อ3ก็ถูกข้อ4ผิดนะผิดตรงไหน ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับในปัสสาวะคนปกติจะมีน้ำตาลมากกว่าเกลือโซเดียมผิดนะครับในปัสสาวะของคนปกติ จะไม่มีน้ำตาลเลยครับน้องๆศูนย์ไม่มีเลยนะน้องๆเขียนนิดนึงปัสสาวะ นะคนปกติ นะครับจะไม่มีน้ำตาลนะครับ บางคนบอกเฮ้ยพี่มีไม่ใช่หรอฉี่มันต้องมีน้ำตาลออกมาด้วยสิ ใครฉี่แล้วมีน้ำตาลออกมาหนูเป็นโรคครับ เป็นโรคเบาหวานหนูไม่ใช่คนปกตินะครับ คนเบาหวานเนี่ยฉี่ถึงจะมีน้ำตาลแต่ถ้าฉี่คนปกติจะไม่มีครับทันไหมเอ่ยดีมากน้องหยกตอบมาแล้วอันนั้นสำหรับคนเป็นเบาหวานถ้าฉี่มีน้ำตาลน่ะฉี่คนปกติมีอะไรอันดับแรกแน่นอนมีน้ำ นะฉี่คนปกติมีน้ำแน่นอนนะครับ ของเสียที่มากที่สุดในฉี่คน ให้ทายดีกว่าใครรู้บ้างของเสียที่มากที่สุดในฉี่ของเรา นะ เก่งมากน้อง EQ ยูเรียอ๋อมีคนตอบก่อน EQ ตะกี้ โอเคยูเรียนะ ยูเรียนี่ของเสียที่มากที่สุดในฉี่ก็คือยูเรียนะครับอันดับ3รองจากยูเรียนะครับพี่บอกให้เกลือครับ เช่นเกลือโซเดียมอย่างเงี้ย นะอันนี้เป็นเกลือนะครับก็ขับออกมาพร้อมปัสสาวะเนาะ แล้วก็อันดับ รองลงมานอกจากพวกเกลือต่างๆนะครับก็จะมีพวกยูริกกับแอมโมเนีย นะ โอเค นะนี่คือสารที่อยู่ในปัสสาวะคนปกติน้องๆเห็นไหมว่าคนปกติฉี่จะไม่มีน้ำตาลนะครับนะถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดมันสูงเพราะฉะนั้นจึงมีน้ำตาลปนออกมาในปัสสาวะด้วยแต่คนปกติฉี่จะไม่มีนะครับ มีเพื่อนถามยูเรียคืออะไรเป็นสารชนิดหนึ่งเนี่ยยูเรีย ยูริกแอมโมเนียเป็นสารทั้งนั้นเลยนะ เราขีดเส้นใต้นิดนึงขีดเส้นใต้ยูเรีย ยูริกแล้วก็แอมโมเนีย3ตัวนี้นะครับนะเป็นของเสียวงเล็บนิดนึงเป็นของเสีย นะ ที่มี ธาตุ ไนโตรเจน เป็นองค์ประกอบ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า nitrogenous waste ไม่ต้องเขียนแล้วกันเป็นว่าเป็นของเสียเนี่ยเป็นสารเคมีนะซึ่งเป็นของเสียของเสียแปลว่าสิ่งที่เซลล์สร้างขึ้นมาแล้วมันเป็นพิษกับเซลล์ต้องกำจัดออกนะเราก็จะกำจัดออกมัน กำจัดมันเนี่ยออกไปพร้อมกับปัสสาวะนะครับเนี่ยกำจัดพวกยูเรียยูริกแอมโมเนียเนี่ยนะครับเป็นของเสียที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ ทันไหมเอ่ย น้องถามว่าแล้วคนท้องล่ะคะอ๋อฉี่คนท้องใช่ไหมฉี่คนท้องก็จะเหมือนฉี่คนปกติแต่ ในฉี่ของคนท้อง จะมี จะมีฮอร์โมนชนิดหนึ่งครับที่ไม่เหมือนคนปกตินะ ฮอร์โมนนั้นนะสร้างจากรก ซึ่งรกอ่ะมันเกิดจากตอนที่เราตั้งครรภ์มันถึงจะสร้างรกใช่ไหมแล้วรกก็จะสร้างฮอร์โมนนี้ออกมาพอรกสร้างฮอร์โมนนี้มันก็ปนมาในปัสสาวะด้วยเขาจึงใช้ชุดตรวจตั้งครรภ์เนี่ยเขาจะใช้ชุดนี้ในการตรวจฮอร์โมนนี้นะใครรู้บ้างฮอร์โมนที่มีในฉี่ของคนท้องนะถ้าในคนท้องฉี่จะมีฮอร์โมน HCG เพราะว่าฮอร์โมนนี้สร้างจากรกครับนะพบในคนท้องนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องปัสสาวะนะเรามาดูโรคที่เกี่ยวกับปัสสาวะนิดหนึ่งนะครับน้องรู้จักโรคเบาหวานใช่ไหมพี่เขียนก่อนเบาหวาน เบาหวานนะ อ่ะนอกจากเบาหวานแล้วมีเบาอะไรอีกให้ทาย นี่มีเบาอย่างอื่นด้วยนะ เบาอะไรเอ่ยเบาอะไร เบาเค็มมีเก่งมากเบาจืดมีเก่งมากเบาจืดเบาเค็ม นะเก่งมากนะครับนะมีเบาหวาน เบาเค็มแล้วก็เบาจืดนะครับนะเบาเนี่ยมันก็คือเบาเนี่ยแปลว่าปัสสาวะนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าเบาหวานก็คือปัสสาวะหวานแปลว่าอะไรในปัสสาวะมีน้ำตาลปนออกมาอันนี้คือผิดปกตินะครับ นะปกติปัสสาวะต้องไม่มีน้ำตาล แต่ถ้าปัสสาวะมีน้ำตาลปนก็จะเป็นโรคไงเป็นโรคเบาหวานโอเคนะเพราะฉะนั้นเขียนนิดนึงนะเบาหวานก็คือฉี่มีน้ำตาล ถูกไหม นะเท่ากับ ขาด ฮอร์โมน ชนิดหนึ่งครับ ใครรู้เก่ง <laughs> มีคนบอกเบาหวิว <laughs> น้องอันอันโรคเบาหวิวไม่มีนะครับนะมีแค่นี้เบาหวานเบาจืดเบาเค็มนะครับขาดอินซูลินถูกต้อง ขาดอินซูลินครับ นะอินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเพราะฉะนั้นถ้าขาดอินซูลินน้ำตาลในเลือดไม่ลดน้ำตาลจะปนออกไปกับปัสสาวะครับเป็นโรคนะครับนี่คือโรคเบาหวานนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ขาดอินซูลินเนี่ยเป็นโรคเบาหวานระดับม.ต้นต้องรู้ครับ แต่เบาจืดกับเบาเค็มบาง ระดับม.ต้นไม่ได้เรียนแต่เผื่อข้อสอบเตรียมถามเพราะฉะนั้นพี่บอกให้ด้วยเบาจืดนะครับแปลว่าฉี่จืด เบาแปลว่าฉี่ไงเบาแปลว่าฉี่ จืดฉี่จืดเพราะอะไรเพราะว่าฉี่มีน้ำเยอะ ฉี่ มีน้ำเยอะ นะพอมีน้ำเยอะมันก็จะไปเจือจางไง นะปัสสาวะของเราก็จะเจือจางเราเรียกว่าฉี่จืดแต่เราไม่เรียกว่าฉี่จืดนะครับเราเรียกว่าเบาจืดนะครับ นะโอเค นี่เพราะขาดฮอร์โมนอะไรเพราะว่าขาดฮอร์โมน ADH นะ ADH นะครับฮอร์โมนนี้เป็นตัวช่วยรักษาน้ำ ไว้ในร่างกาย ก็คือมันจะไป กระตุ้นให้ไตอ่ะให้ไตของเราเนี่ยนะดูดน้ำกลับเก็บคืนสู่ร่างกายอย่างเงี้ย ไม่ให้ขับน้ำออก ADH เป็นตัวที่ช่วยไม่ให้ขับน้ำออก เพราะฉะนั้นถ้าขาด ADH เป็นไงครับ น้ำออกเยอะเลยครับ กินน้ำแก้วหนึ่งฉี่ออกไปแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยนะน้ำออกเยอะเลย แบบเนี้ยฉี่เราจะ เจือจางนะเราเรียกว่าโรคเบาจืด ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำเยอะ เข้าใจป่ะเพราะว่าขับน้ำออกไปเยอะนั่นเองนะครับนะร่างกายเราก็จะ dehydrate นะครับ เสียน้ำเยอะนะครับ ส่วนอีกอันนึงคือเบาเค็มครับ เบาเค็มคือฉี่มีเกลือเยอะ นะฉี่มีเกลือเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่เก็บเกลือไว้ในร่างกายเลย กินเกลือแร่จากอาหารจากน้ำอะไรต่างๆ ที่มีเกลือทั้งหลายนะครับ ขับเกลือออกไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะร่างกายก็จะแบบว่าขาดโซเดียม เพราะว่าสูญเสียเกลือเยอะอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นเพราะว่าขาดฮอร์โมนตัวหนึ่งครับนะอันนี้ก็คือขาดแอลโดสเตอโรนนะ สำหรับโรคเบาจืดกับเบาเค็มเนี่ยระดับม.ต้นไม่ได้เรียนหรอกนะครับ แต่พูดเผื่อไว้นะเผื่อเขาสอบถามเนาะอ๋อมีน้องถามมาว่าเบาจืดอันตรายไหมคะ ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าร่างกายจะสูญเสียน้ำ เพราะว่าพอขาด ADH ใช่ไหมน้ำในร่างกายก็เลยออกไปเยอะถูกไหมนะ ถ้าเราดื่มน้ำเยอะๆ ก็คือเพื่อรักษาสมดุลเนี่ยก็อาจจะไม่อันตราย แต่ถ้าอยู่ในสภาพที่แบบว่าไม่มีน้ำดื่มอะไรแบบนี้ขาดน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นโรคเบาจืดด้วยเนี้ยก็จะอันตรายนะครับนะเพราะมันจะมีผลต่อความเข้มข้นเลือดนะโอเค ประมาณนี้นะครับ เยี่ยมอ่ะประมาณนี้นี่คือข้อ 2 นะครับ จบแล้ว